JK โน๊ะ สวัสดีค่ะ มาพบกันในวันนี้นะคะ ขอนำเสนอบ้านเดี่ยว บ้านเขาขยายค่ะ ผ่อนดีกว่าเช่านะคะ เป็นบ้านเดี่ยวที่มีพื้นที่เยอะด้วยนะคะ ราคาประหยัดค่ะ แปลงนี้นะคะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียว หนึ่งล้านห้าแสนบาทค่ะ ขนาดพื้นที่ ห้าสิบ ตารางวานะคะ อยู่ในโครงการ ลัคกี้เพลส เขาขยาย ศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะคะ มีรถรับส่งพนักงานผ่านทุกสายค่ะ เดินทางจากบ้านนะคะ ไปขึ้นรถก็ประมาณไม่ถึง ห้าสิบ เมตรค่ะ ใกล้มากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าสะดวกสบายค่ะ พื้นที่ ห้าสิบ ตารางวา ตัวบ้านมี สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว มีพื้นที่ให้ต่อเติมได้อีก แถมแอร์อีกหนึ่งตัว มีถังสำรองน้ำ มีเหล็กดัด มีมุ้งลวด บ้านมือสอง สภาพพร้อมอยู่ในราคา หนึ่งล้านห้าแสนบาทค่ะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดชมตัวบ้านสามารถโทรติดต่อได้ตามเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนะคะ อยากมีบ้านต้องได้บ้าน ดำเนินการสินเชื่อให้ดูแลทุกขั้นตอนจนถึงวันโอนกรรมสิทธิ์ค่ะ แม้ท่านจะทำอาชีพอิสระพ่อค้าแม่ค้าก็สามารถมีบ้านเป็นของตัวเองได้นะคะ สนใจติดต่อสอบถามและนัดชมติดต่อได้ตามเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ใต้คลิปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ